สวัสดีค่ะ ทางกลุ่มบริษัทนิชดาของเรานะคะ วันนี้มีข้อมูลโครงการใหม่ เป็นโครงการอยู่ในกลุ่ม Collection อัญมณีของเรา โครงการแรกของเราคือ Jasper ซึ่งทุกวันนี้ได้ขายเกือบหมดโครงการแล้วนะคะ เหลือเพียง สอง หลัง แล้วมีfeedback ที่ดีมากๆ เราก็เลยเปิดตัวโครงการที่ สอง ของเราในกลุ่มอัญมณีนี้ได้แก่ Onyx ค่ะ สำหรับ Jasper นั้นจะเป็นคอนเซปต์ของความเบาสบาย ความ Modern Classic Luxury เป็นสีโทนสบายๆนะคะ แต่สำหรับ Onyx เรามาที่ความ cool ความเท่ของสีดำ แต่ในขณะเดียวกันก็มีความ glitz glamour ของ brass ทำให้ รูปแบบของบ้าน Onyx นั้นมีความ unique ต่างจาก รูปแบบบ้านของนิชดาที่ผ่านมาทั้งหมดสำหรับโครงการ Onyx นะคะ เป็นแมนชั่นขนาดใหญ่ มีที่ดินตั้งแต่ สามร้อย ถึง สี่ร้อยสี่สิบสี่ ตารางวา ใหญ่มากพอที่จะมีทั้งสระว่ายน้ำส่วนตัวและสวนส่วนตัว ดีไซน์ของสถาปัตยกรรมของ Onyx จะแตกต่างจากโครงการที่ผ่านมาของนิชดาทั้งหมด นั่นคือสไตล์คลาสสิก มีทั้งคิ้วในภายนอกนะคะ แล้วก็มีส่วนของเหล็กหล่อ แล้วก็cobblestone ทำให้รู้สึกถึงความคลาสสิกของคฤหาสน์ยุโรป ในส่วนของที่จอดรถนะคะ โครงการ Onyx ก็เพิ่มขึ้นจากโครงการ Jasper เป็นอย่างมาก จาก สี่ ที่จอดรถเป็นถึง หก ที่จอดรถนะคะ เพิ่ม รั้วทางเข้าถึง สิบเจ็ด เมตร นอกจากนั้นส่วนหน้าต่างก็ยังเป็นเกอร์ฮาวเหมือนเดิม แต่ว่ายังมีความ detail ของกรอบสีดำแล้วก็คิ้วสีดำทำให้รู้สึกถึงความเป็นสไตล์ยุโรปคลาสสิกอย่างมาก นอกจากนั้นภายในของเรา Interior Design มีพื้นที่ใช้สอยถึง แปดร้อยแปดสิบ ตารางเมตร เราได้ร่วมมือกับบริษัทที่เป็นที่จับตามองของทั้งไทยและต่างประเทศในเรื่องของ Interior Design คือ Spacecraft เมื่อเข้ามาสู่ในตัวบ้าน คุณจะสัมผัสถึงความแตกต่างของ Interior จากนิชดาที่ผ่านมาอย่างมาก มาถึงคุณจะเห็นกระเบื้อง ตลอดทั้งชั้นหนึ่ง ซึ่งเป็นกระเบื้องนำเข้าจากยุโรป ส่วนของบันไดจะเป็นไม้จริง แล้วก็ส่วนของชั้น สอง และพื้นที่ห้องนอนนั้นจะเป็น ไม้ compound solid wood เป็นการเข้าถึงรูปแบบของ Art Deco อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆ เมื่อเทียบกับโครงการ Jasper การดีไซน์บ้านตัวอย่างของเรายังคงความเป็น Open Floor Plan เพื่อให้ลูกค้าสามารถที่จะมองได้ว่าสามารถปรับเปลี่ยนบ้านหลังนี้เป็นยังไง แต่สำหรับ Show House ของ Onyx นั้น เราไปทุก option เพื่อให้ลูกค้าสามารถเห็นภาพว่า บ้านถ้าตกแต่งมี built-in มี เอ่อ fixture เต็มที่ตาม Art Deco สามารถไปถึงได้ขนาดไหน ครั้งนี้ทาง Spacecraft ได้ดีไซน์บ้านตัวอย่างออกมา แบ่งสัดส่วนห้องให้มากขึ้น แล้วก็ให้เห็นภาพว่าการดีไซน์ของ Art Deco เป็นยังไง แต่ในขณะเดียวกันบ้านมาตรฐานของเรายังคงความเป็น Modern Open Floor Plan เพื่อให้ทางคุณสามารถที่จะปรับเปลี่ยนตามฟังก์ชันที่เหมาะสมของตัวเองได้ เนื่องจากกลุ่มลูกค้าของนิชดาส่วนใหญ่นั้นจะเป็นครอบครัวใหญ่ เราจึงเล็งเห็นถึงประโยชน์ของการมี universal use หรือ assisted living ด้านหน้าของบ้านตัวอย่าง Onyx นั้นจะมี ramp ที่มีหลังคาเข้าถึงในตัวบ้านได้โดยง่าย โดยเฉพาะสามารถที่จะเข้าถึงห้องนอน assisted living เลย ซึ่งห้องนอนนี้ห้องน้ำจะเป็นห้องน้ำภายในห้องนอน และเป็นห้องน้ำ universal use หรือห้องน้ำผู้สูงอายุ มีทั้ง handlebar แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ในการอำนวยความสะดวกให้กับผู้พักอาศัยนะคะ โดยที่นอกจากนั้นยังมี security system ซึ่งมีทั้งเชือกกระตุกและปุ่มกด เพื่อส่งสัญญาณเตือนให้กับอินเตอร์คอมดังภายในบ้าน นอกจากนั้นเมื่อออกมาจากห้องนอนนั้น ตรงโถงก็จะเป็น personal lift ซึ่งมาจากบริษัท Aritco บริษัทนี้ดีไซน์ personal lift สำหรับ home use โดยเฉพาะนะคะ ในส่วนของห้องน้ำของ Onyx นะคะ จะมีความ grand มากกว่า Jasper ขึ้นอีกขั้น นั่นก็คือห้องน้ำของ Onyx นั้นจะมี en suite ถึง ห้า ห้องภายในห้องนอนนะคะ นอกจากนั้นยังมี powder room แล้วก็ยังมีห้องน้ำในส่วนของ outdoor shower และห้องน้ำข้างสระว่ายน้ำ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ตกแต่งด้วยกระเบื้องนำเข้าจากยุโรป และยังมี accent สี brass ด้วยอุปกรณ์และ faucets ของ Kohler มี rain shower แล้วก็มีอ่างอาบน้ำในส่วนของห้องน้ำ master ตู้ built-in นะคะ โดยบริษัท อาร์ ซี ดี มีความหรู luxury มากขึ้น แล้วก็เป็นในโทนของ Art Deco ค่ะ ในส่วนของระบบรักษาความปลอดภัยของบ้านนะคะ เราก็มีระบบอินเตอร์คอมที่ Visitor สามารถที่จะติดต่อกับผู้คนภายในบ้านได้ ด้วยระบบนี้ซึ่งมีกำหนดจุดอยู่ภายในส่วนของโถงภายในบ้าน นอกจากนั้นตามที่เคยกล่าวไว้เมื่อกี้นะคะ ในส่วนของ Assisted Living ถ้าเกิดกรณีฉุกเฉินสามารถที่จะดึง pull string แล้วก็กดปุ่ม Emergency ร้องเตือนให้คนในบ้านรับทราบได้ถึงกรณีฉุกเฉินนะคะ ในส่วนของทางเข้าหลักของบ้านก็จะเป็น Digital Door Lock นะคะ และรอบๆบ้านก็สามารถที่จะเพิ่ม option เป็น ซี ซี ที วี ได้ ในส่วนภายในตัวบ้าน Smoke Detector เราเป็นของ Xiaomi แล้วก็ Heat Detector เป็นของ Honeywell ทั้งหมดนี้นะคะก็คือพัฒนาการจากโครงการ Jasper มาสู่โครงการ Onyx เป็นการพลิกโฉมแมนชั่นของนิชดาอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เพราะฉะนั้นอย่าลืมเข้าไปดูในเว็บไซต์นะคะ นอกจากนั้นอย่าลืมรับชมแอนิเมชันแล้วก็โบรชัวร์ของโครงการ Onyx ซึ่งถ้าคุณย้อนกลับไปดูในส่วนของโครงการ Jasper นั้น เราได้เคยมีการทำ Pre-sale ลักษณะนี้เหมือนกัน เราได้ทำภาพจำลองขึ้นมา และเราก็เทียบให้ดูว่าภาพจำลองของเรานั้นกับบ้านตัวอย่างจริง มีความเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นสำหรับโครงการ Onyx เราก็ทำเช่นนั้นให้ดูเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราเชิญชวนให้คุณรับชมโครงการ แบบ social distancing นะคะ เข้ากับสถานการณ์ ยังไงสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะที่รับชม ขอบคุณค่ะ